สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอ บ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ ต้องการราคาประหยัดนะคะ แต่พร้อมอยู่ค่ะ แปลงนี้นะคะ แถมผู้เช่าให้ด้วยทุกท่าน ขายบ้านแถมผู้เช่า ผู้เช่าเดือนละ 5,000 บาทนะคะ ค่าเช่าเหลือสัญญาอีก 10 เดือนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเอื้ออาทรดอนกลาง หมู่ 25 ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ในเขตของเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ พื้นที่ขนาด 21 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว รีโนเวทสวยทั้งหลัง เป็นหลังมุมด้วยค่ะ มีพื้นที่จอดรถสะดวกนะคะ ราคา 1,390,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมแถมแอร์ 3 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง โซฟา 1 ตัว ทีวี 1 เครื่อง เคาน์เตอร์ครัว และที่ดูดควันนะคะ พร้อมกับแถมผู้เช่าไปให้ด้วยนะคะทุกท่าน เดือนละ 5,000 บาท สัญญาเช่าเหลืออีก 10 เดือนค่ะ สนใจคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปดูพื้นที่นะคะ ไปดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมกันก่อนค่ะ ตรวจสอบเอกสารกันด้วยนะคะ และลองคุยกับผู้เช่ากันด้วยค่ะทุกท่าน สนใจเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองพร้อมกับตรวจสอบสิ่งต่างๆให้ชัดเจนและเป็นที่พึงพอใจนะคะ JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ